สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรวิชญ์ แกะมา ชื่อเล่นท็อป เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ แล้วก็เป็นนักศึกษาทุนเรียนดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีด้วยครับ เอ่อเล่นเกมครับ อาจจะฟังดูไร้ประโยชน์แต่ผมว่าถ้าเลือกเกมเล่นดีๆเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เรามีความสามารถมากขึ้นด้วยก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เกมที่ผมเล่นจะเป็นแนว strategy แล้วก็ survival ครับ เช่นเอ่อ Oxygen Not Included Total War Don't Starve Minecraft หมากรุก ส่วนตัวผมคิดว่าเกมพวกนี้อะช่วยส่งเสริมความคิดนำตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องวางแผนและทำการตัดสินใจครับทำให้เรามีการใช้สมองอยู่ตลอดเวลาครับ ผมเชื่อว่าผมเป็นผมทุกวันนี้เกมที่ผมเลือกเล่นเนี่ยมีส่วนอย่างมากครับรองลงมาจากการเล่นเกมก็คือการหาความรู้ที่ตัวเองสนใจครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีการเรียนคอร์สออนไลน์ครับ เช่น Udemy Coursera Khan Academy ส่วนตัวไม่ชอบการอ่านครับ รู้สึกว่าเป็นวิธีการที่ทำให้รับข้อมูลได้ช้าและเสียเวลาในการทำความเข้าใจครับ เข้าใจยากกว่าการดูวิดีโอแล้วก็มีภาพครับ ถ้าเป็นตอนนี้ก็สนใจเรื่อง Machine Learning และก็ เอ ไอ ครับ ส่วนใหญ่ก็เรียนจาก Andrew Ng ใน Coursera ครับ แล้วก็คณิตศาสตร์ด้วยครับ ที่สนใจก็เพราะว่าอ่อนคณิตศาสตร์มากครับ อาจเพราะว่าด้วยช่วงปวช วิชาพวกนี้แทบไม่ได้เรียนเลยครับ อ่าสำหรับผมเป็นเหมือนสิ่งที่นิยามไว้เพื่อทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยใช้พลังงานและเวลาของตัวเองเนี่ยเพื่อสร้างสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อมนุษมนุษยชาติครับ สมมุติว่าเรามีพลังงานและเวลาในแต่ละวันที่จำกัดเนี่ยถ้าเราจะนำไปสร้างหรือทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนั่นก็อาจจะเป็นการสูญเปล่าเฉยๆครับ เอ่อส่วนตัวผมคิดว่าสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงตามบริบทของสังคมในแต่ละพื้นที่ในแต่ละยุคสมัยครับ แต่ใจความสำคัญของมันเนี่ยก็คือการใช้เวลาและพลังงานเพื่อสร้างประโยชน์ครับ